さよならは誰に言う。さよならは悲しみに雨の降る日を待ってさらば涙と言おう。
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันบันเทิง special นะฮะเอ่อ私はเอ่อตัวเนี้ยซาโตชิเดสแต่วันนี้นะฮะเป็นซาโตชิจากตระกูลมิสซาวะนะฮะแน่นอนครับว่าในเรื่องนี้รับ character ในเรื่องของ Rising Sun Project นี้รอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะฮะเพราะว่าเอ่อใน character วันนี้ที่ใส่ชุดอย่างนี้ครับ วันนี้เรามามีคลาสเคนโดคุณผู้ชมฮะเคนโดนี่เป็นอีกหนึ่งกีฬาของญี่ปุ่นนะครับที่ใช้ความ พิธีรีตองในการห่อชุดใส่การ์ดและโชว์ความเป็นศักดิ์ศรีและใช้สมาธิของคนญี่ปุ่นนะครับ จากที่เรียนมาเมื่อกี้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะฮะเรียกว่าเดินนะครับ การตีนะครับ การขยับซ้ายขวายากมากคุณผู้ชม คือเรียกว่าต้องเรียนใหม่ทั้งหมดทั้งเทควันโด ยูโด หรืออะไรของญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยนะฮะจะใช้ความพริ้วของร่างกาย แต่ว่าเคนโดเนี่ยผมว่ามันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแมนมากนะฮะในการทุกอย่างเนี่ยโชว์ศักยภาพนะครับ ซึ่งรู้สึกดีมากที่เอ่อได้ได้ได้ลองเล่น แต่ว่าคืนนี้นี่ต้องประคบน้ำร้อนแน่ๆนะฮะ
พูดเลยว่าน่าชื่นชมมาก ๆ ค่ะ ที่สองพี่น้องผู้จัดจายศินีและเจษณัฐพงษ์ใส่ใจทุกรายละเอียดจับนักแสดงมาเรียนศิลปะการต่อสู้แบบญี่ปุ่นที่เรียกว่าเคนโด ซึ่งนักแสดงทุกคนโดยเฉพาะสองพระเอก nadech mario ผู้รับบทริวและทาเคชิ รวมถึงสาวน้อยมายุมิหรือ yaya จะต้องจัดเจนมาก ๆ ทั้งท่วงท่าลีลาและความแข็งแกร่งเข้าคลาสแต่ละครั้งเลยได้เห็นนักเรียนซุปตาตั้งใจเรียนสุดพลังแบบนี้ละค่ะ
เที่ยว แอบโอเคละโอเค แอบถอยเลยครับทุกคนครับ แอบ
เก้า ยก
ยก
เก้าไป
เก้ากัน
ถอย
หนึ่ง
หนึ่ง
แอบถอยครับ
สองสาม
หนึ่งสองสามแล้วถอยไปสี่หนึ่งสองหนึ่งเก้าเก้า
เก้ายกเก้าไปเน่ง
สี่เก้าฟันเท่ๆครับปึ๊บหลังตรงแอร์ชี้คอรถไฟชี้คอหอย
คือดาบมันจะไม่ใช่
หนึ่งการที่หนึ่งการที่หนึ่ง
ดาบจะ
การที่หนึ่งครับการที่หนึ่งถอยถอยถอย โอเคเดี๋ยวเราเลยก่อนแล้วถอยอีกทีแล้วได้ครับ
สอง
อ๋อโอเคหนึ่งเก้าครับ
พอดี
ยก
จริงเป็นอย่างนี้แต่
เก้าฟัน
ที่ออกอ่านเพราะว่า
หนึ่งเออถูกต้องครับหนึ่งเออเอาเพลงดิเออ
เอาละท่านผู้ชมครับ อย่างเมื่อกี้ที่เปิดรายการกันโอ้โหซ้อมจนเหน็ดเหนื่อยอย่างที่เห็นภาพแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเจอ สอง นักแสดงนำนะครับจาก series Rising Sun มีทั้งรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน รอยฝันตะวันเดือดนะครับ วันนี้สวัสดีทั้งคู่ครับ nadech แล้วก็
ดีครับพี่บิมครับ
น้อง mario นะฮะเออตอนนี้เราพูดภาษาไทยกันไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าตอนนี้เราแต่งตัวญี่ปุ่นมากนะฮะ
พูดไม่ค่อยชัด
นั่นนั่นสั้นเลยฮะเดี๋ยวผมขอตรวจบัตรต่างด้าวนิดนึงเนี่ยครับ
นี่นี่
ฮะเดี๋ยวก่อนเรื่องนี้เนี่ยทั้งสองท่านรับบทชื่อ
ผมของผมทาเคชิครับ
จากเรื่อง
ของผมรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน
นะฮะก็จะเป็นคู่ปรับกับผมเลยนะครับเวลาจะมีแข่งเคนโดเนี่ยจะต้องเอ่อให้สองคนนี้เปิดซ้อมกันตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วพี่ก็จะเป็นคนที่จริงจังมากด้วย
แล้วก็ไม่เคย
เวลาสู้กัน
แล้วก็ไม่เคยได้ดีนะครับ
ไม่เคยชนะเลย
เออแล้ว
คิดอยากชนะอย่างเดียว
จริงนะฮะแต่ก็ต้องรอดูแล้วแล้วคุณนะครับ
ใช่
รับบทเป็นริวครับผม
โอ้ริว
ริวครับริวก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับทาคิชิ
อืม
นะฮะก็จะเป็นเหมือนกับเพื่อนซีคู่หูกันเลย
อ๋อ
ใช่
ทีนี้เราถามหน่อยดีกว่าว่ากีฬาเคนโดนะฮะคุณทาเคชินะครับได้ได้ลองฝึกแล้วเป็นยังไงฮะ
ปกติแล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ลองเลยครับเคนโดอะไรเงี้ยก็ได้เห็นอย่างเดียว เราคิดว่าคงไม่ยากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอได้มาลองแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นเป็นจริง ๆ เป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเลยฮะแล้วก็ต้องอย่างที่แบรี่บอกตะกี้ฮะต้องแบบจัดร่างกายอะไรเงี้ยบางทีมันต้องต้องถอยในแบบของเขาด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่ดีเราจะเดินถอยไม่ได้
ครับ เออ
ต้องก้าวซ้ายก่อนก้าวขวาก่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยครับ
นะ
ยกขึ้น อ่ากลับอ่า
อ่า
ไม่แอนไม่แอน
ยกขึ้นครับ ถอยเท้าลงต่อมาอ่าอัสโต ยกดับขึ้น
ดีแล้วดีแล้วมันใจอ่าอย่างนี้นะเสร็จปุ๊บกลับยกกลับยกกลับ
อย่าทำอย่างนี้นะ สี่ห้าสายปกติอ่าธรรมชาติครับพี่แม่
ไม่ใช่ ยกมาที่อะไรก่อน ไม่
กลับที่โจได้ก่อนอย่าอย่าว่าอย่างนี้เลยนะ อย่างเงี้ยยกกลับที่โจได้ก่อน แล้วก็ อ่า
โจดาน
โจดานทำยังไงคะ
โจดานครับ
โจดานบุก
อยู่ข้างกันเลยข้างกันเลย
โจดานบุก
เออตัวตรงนั่นแหละเอาไม่จินเดอเรลล่าไหมเออ
อ่า อ่าเมื่อกี้ข้างในครับเมื่อกี้ข้างใน
เอาที่ทำไม
ยกทำไม
ยกปุ๊บลดลงลดลง
ยกปุ๊บ
อย่างเงี้ยพี่อ่
เอ
เออ
า
ผมเข้าใจวันนี้เป็นวันแรกของการฝึกนะฮะ
เออ
มา
อ่า
ยังไงต่อ
เอากลับมา มาแต่โจดาน
ถ้ามากันด้วยวิ่งผ่านกันไป
พูดถึงการแต่งกายแล้วก็เอ่อเสื้อผ้า
เสื้อผ้าทุกอย่างคือญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นขนาดการทำขนมเค้กของเขาขนม
ใช่
ทุกอย่างเนี่ยมันมีมันมีรายละเอียดแล้วก็มีความประณีตดังนั้นเสื้อผ้าที่เราใส่แต่ละชุดเนี่ยครับมีความประณีตแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมาก
ครับผม
ถ้ายิ่งได้เห็นเกราะนะจริงๆเกราะที่ต้องใส่การผูกเชือกการมัดเชือกทุกอย่างเนี่ยจะมีขั้นตอนมีความเรียบร้อยมีความเป็นระเบียบด้วย
อืม
แม้กระทั่งเสื้อผ้าเรื่องของการวางเชือกเนี่ยครับทุกอย่างยังแบบต้องเป็นขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนไป
เป๊ะ
สี่เส้นมีตรงนี้หนึ่งสองตรงนี้สามสี่เส้นในนี้คู่กับตรงนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็เส้นนี้จะคู่กับเส้นนี้ให้มันเป็นเงี้ยกระตุก
อ่านี่ผูกเป็นโบค่ะ
พยายามผูกให้ชิดชิดกับตัวนะคะ
เออ
อ่า
คือมันไม่โป๊อยู่
โอ้แต่ชอบโชว์
ทีนี้นะฮะอันนี้คือด้านหน้าที่มีแผ่นนี้คือด้านหลังนะฮะให้มันอยู่ตรงกลางตัวครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาเส้นนี้มาทบ ใช่ไหมฮะทีนี้เส้นที่เหลือเรานะครับเราเอามานะครับวางทับเข้าไปนะครับสอดเข้าไปด้านใต้ ดึงขึ้นมานะครับพันไป
พี่โก้ผิว ก็ประมาณนี้แหละชุดเอ๊ะอีก
ตอนแล้วยิ้วจะถูกละนะจะเป็นตบปุ๊บเออ ตบมานั่ง
หนึ่งสองซ้ายขวา นั่ง
อ่านะครับ
เวลาเวลา
ลงสูงไหมไม่สูงนะ
ไม่
เออไม่ครับ
สูงไหม
เนี่ยทับเข้าไปครับปุ๊บ อีกข้างหนึ่งทับกลมนะครับ
ทับน้ำ นั่นแหละแล้วก็ลองใส่เมนูค่ะเพราะว่าบางทีมันจะมันจะใส่
ต้องใส่เมน มันจะไม่จะได้จะได้ถูกไหม
ครับพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าแล้วก็ดึงครับ
ดึง
ดึง
ดึงอ่า
อ่า ทีนี้เราเข้ากัน
ปะ เรา
เราเราเอามือจับเชือก
เรามือจับเชือก
แล้วทำแผนไหม
ไม่เป็นไรพี่อันนี้ก็เดี๋ยวใส่ใส่ซ้อมเลยพี่
ขาขึ้น
ข้างไหนขึ้นครับ
ข้างขวา
เย่
อ่า
ตัวตรงค่ะตัวตรงขึ้นขึ้นขึ้น
ตัวตรงครับตัวตรงนี่อะไร
อ่า ตัดตัดเชือกแดง
เราต้องตัดด้วยฮะ
ต้องตัดด้วยครับ
ถ้าไม่ตัดมันแตกค่ะเพราะว่ามันไม่มีการคลายแรงนะคะ
แล้วที่
ครับผม
ได้แบบนี่คือของใหม่หมดจากญี่ปุ่น
ทุกอย่างคือของใหม่หมดนะฮะส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นครับ
ลองฟาดเข้าที่กล้องหน่อย
เนี่ย
เนี่ย
แบบทำท่าอะไร
มือขวานะ
มือขวานำหน้านะครับมือซ้ายอยู่หลัง
นี่เหรอพี่
อ่าครับแล้วก็
โทษโทษโทษทีนะคะยืดยืดหน่อย
เดี๋ยวจับ เดี๋ยวจับตัวให้ก่อน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะจัด
แต่ตรงๆครับเทตรงๆอ่านั่นแหละ
ไหลตกผายไหลพึงค่ะอ่า
อ่าเทเข้าไว้
นั่นแหละ
จริงๆตีแล้วไม่เจ็บใช่ไหมฮะ
เจ็บนี่
เจ็บค่ะ
โอ้ว่าไงครับ
เจ็บค่ะ
โอ้
ตัวใส่หน้าเลยอ่ะ
ตีแล้วไม่เจ็บ
เฮ้ยโลกมาเจ็บพี่นี่อาจจะไม่เจ็บ
เคนโดเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของญี่ปุ่นที่มีความหมายว่าวิถีแห่งดาบมีพื้นฐานมาจากการใช้ดาบของซามูไรในสมัยก่อนค่ะ ใช้ดาบไม้ไผ่ในการฝึกด้วยกระบวนท่าที่รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดต่อเนื่อง จึงไม่ใช่แค่ความแข็งแรง แต่ยังต้องอาศัยสมาธิในการเคลื่อนไหวร่างกายด้วย เพราะหัวใจของเคนโดคือร่างกายที่เป็นหนึ่งเดียวกับดาบ ตอนนี้ไปดูสองพระเอกเขาทำตัวเป็นหนึ่งเดียวกับดาบกันค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้ฟาด ไม่ได้ฟาด นี้ โดก็จะตีด้านข้าง ตรงนี้ไม่เกี่ยวตีด้านข้างดูประมาณมือนะคะ
ด้านข้างยกอะไรยกขึ้น
มือหนึ่งมือเนี่ยที่ที่ที่ครูจับไปเนี่ย
อืม
นะคะตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้มันจะสอยเข้าจักรแลแล้ว
เดี๋ยวจะเจ็บมาก
สกิ แทงคอหอย
แต่ไม่มีจะแทงไม่ได้เพราะมีมีกันอยู่ใช่ไหม
ดับ ก็
ก็เป็นจุดที่โดนแล้วได้แต้ม
แทงแล้ว
เป็นจุดที่ได้แต้มแต่ตรงนี้โดนแล้วจุกเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ แทงหัวโยกอ่ะ
มันมีป้องกันแต่มึงก็ต้องดูแลตัวเอง
ใช่
จบปะ
ใช่
จบไหม
จบจบ อย่างเมงเนี่ยห้ามตีต่ำกว่าเชือกถ้าโดนหูเนี่ย
อันตรายครับ
บ้องหูเลยนะคะอันตรายเลยนะคะ
วิ่ง
วิ่งเลยจะตีช่วงแอเรียตรงนี้ ถ้าตีตรงกลางซ้ายขวาก็จะแค่นี้จะไม่ต่ำถ้าตีต่ำมางี้ปุ๊บ ไม่ไม่เกาะก็เกาะค่ะมันมันไม่ไม่ป้องกันหูไม่งั้นเราจะวิ่ง
ผมหูยาว
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในฉากเราพี่เจส่วนใหญ่ในฉากเรามันจะเป็นตีปกติ
เอ้ย เรื่องนี้ก็น้ำในหูไม่เท่ากันอยู่นะ
อ่าใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
เออพี่ทีวีแชมเปี้ยนไง
ที่
ทีนี้
ว่ากันว่าเคนโดมี สาม องค์ประกอบที่สำคัญคือกายจิตดาบ จิตต้องนิ่ง กายต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดาบ แต่ดูท่าว่าริวและทาเคชิ จะยึดหลักปฏิบัติข้อนี้เกินเหตุนะคะ ถึงได้หน้าดำหน้าแดงใส่กันสักขนาดนั้น พระเอกเขาจัดเต็มแล้วร้ายตัวพ่อซาโตชิ จะสู้รบปรบมือกับเขาไหวไหมอ้าวคุณผู้ชมคะขอกำลังใจอันน้อยนิดให้หนุ่มบีมสรัญยูด้วยเถอะค่ะ ในฐานะพิธีกรสีสันบันเทิง special ที่พร้อมทำงานรับใช้ทุกคนนะครับ
โจดานรับนะครับ ยกปึ๊บถอยลง อ่าถอนเท้าขวาถอยลงอ่า ทัสโซนะครับยกเหมือนโจดานปึ๊บถอนเท้าลดดาบลงมา อุ้ย อ่าทีนี้นิดนึงคือเห็นชุดานกับแม่ครับกับวิทยาโซ่ไงกับวิทยาชุดานครับยกเหมือนโจดานอ่า ดาบชี้ไปด้านหน้าครับ อ่าต่อมาว่าคิดทำไม นะครับยกดาบเหมือนโจดานลดดาบลงระวังหลังคานะครับ อ่าถ้าเกิดดูจากด้านหน้าจะไม่เห็น เหมือนแอถูกต้องครับ ถ้าโจดานถ้าไม่ทำไมเวลาการใช้งานจริงเราจะใช้งานเหมือนลักษณะที่ว่าฟันอย่างนี้โอ้แอ
หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง
แต่แม่พูดว่าเดี๋ยว
ขาเราอะเราเอาแค่นี้
หางลงครับหลังลง
ขาเรา
หลังลง
หลังเราก็จะตรงเท่ากัน
ท่านี้ทำให้ตดดีมาก
ไปแล้วสามสองเดี๋ยวนะ ลุกขึ้นนะครับ ชั้นเชียว
ทำให้สื่อมวลชนได้สัมผัสกลิ่นของ
ชูชาไม่โต ชั้นเชียว ชูชาไม่โต เออเวลารถรถที่แค่นี้นะลงมามาเตะเลยหนึ่งเก้าครับ
เก้า
ขึ้นยก
ใช่
เก้าฟัน
ถอย หนึ่ง
ล็อก
สอง
เด้ง อ่าแล้วก็ถอยครับถอยซ้ายถอยเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อ่าหนึ่งสองสาม
กลับมาที่เดิม
อ่าต่อนะครับหนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้ายก
ยก
เก้าไป
เก้าพัน
จริงไปอย่างนี้แต่
เก้าพัน
ที่ออกอ่านเพราะว่า
หนึ่งเออถูกต้องครับ
อ่านลองดู
หนึ่งเท้าซ้ายใส่ก่อนนะเวลานี้ไม่เป็นให้เราชี้ถอยไว้ตลอดเพราะว่าเพื่อการเผื่อเขาพุ่งเข้ามาเนี่ย
ไป
เล็งคอเลยอ่าเล็งคอเลยเห็นไหมฮะเราชี้เห็นไหมแต่เหมือนเราจะเตะแล้วแหละหนึ่งที่เราไปแล้วสองสามอ่าเห็นไหมเหมือนเราต้องไปตลอดนะเขาพุ่งเข้ามานะครับ
มันตีนะ ทำไมอ่ะมันตีแค่นี้
เที่ยว ต่อเลยครับคุณชาเมโต เออผ่านกันครับ
คือจริงๆสองตระกูลก็คือจริงๆสนิทสนมกันอยู่แล้วแล้วก็แต่จริงๆลึกๆของมิซาวะก็คือแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คือลึกๆแล้วก็จะจะครอบครองทั้งหมดอะไรเงี้ยอยากจะเอ่อ
ดึงธุรกิจ
ดึงธุรกิจทั้งหมดมาเป็นของเขาอ่ะ
มาเป็นมามาเป็นของตัวเองของของครอบครัวของตัวตระกูลเขา
นั่นคือตระกูลของเรานั่นเองมิสวานะครับ
ใช่ครับ แต่เป็นตระกูลที่ส สนิทสนมกันแล้วก็คือทั้งเมืองนี้ก็ต้องมีสองตระกูลนี้อะไรเงี้ยแต่ตระกูลเราจะใหญ่กว่า
นะครับไม่ผมอยากทราบว่าเอ๊ะอย่างคุณผู้ชมเห็นนะเรื่องนี้เนี่ยเราจะย้อนไปประมาณ ยี่สิบ ปี
ครับผม
นะครับในในในสิ่งที่เกิดขึ้นกับในเรื่องนี้แล้วเออเราต้องทำกันบ้านหรือว่าต้องแบบก่อนก่อนที่จะไปถ่ายเนี่ยเราต้องแบบเอ๊ะต้องไซโคตัวเองหรือว่าต้องมานั่งนั่งคิดถึง inner ไหมว่าเอ๊ะมันมันต้องเล่นยังไงเพราะรับบทเป็นมาเฟียอย่างเงี้ย
ครับผม
นะฮะตระกูลใหญ่
ก็จริงๆแล้วมันมันก็ไม่ง่ายเลยครับโอ้ก็อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราเล่นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นละครที่มันมีสีสันมากเลยครับทั้งทั้งตัวตัวทาเคชิตัวริวก็ไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเป็นแล้วก็มีตัวละครเยอะมากแล้วก็มีฉากบู๊ก็เยอะฉากดราม่าก็เยอะฉากกุ๊กกิ๊กอะไรมีแบบมีหลายอารมณ์มากอะไรเงี้ยก็อยากให้ฝากติดตามด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือโออ่านบทก็สนุกมากแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าพวกเราแบบว่ายังไงยังไงผมว่าต้องสนุกแน่นอนพวกเราเล่นกันออกมาอะไรเงี้ยผมว่าแล้วก็บวกกันได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นจริงๆด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
location ก็สุดยอด
อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวของความรักที่ที่เรียกว่า มันไม่ใช่รักที่ราบรื่นนะครับผมใช่
ครับในเรื่องนี้ต้องเล่นโตขึ้นเยอะไหมต้องทำการบ้านเลยไหมฮะ
โตขึ้นเยอะครับผมเพราะว่าเราต้องมารับหน้าที่แทนพี่โอด้วย
ครับ
มารับหน้าที่แทนทาเคชิแล้วก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาอยู่กับนางเอกก็จะเป็น character เดิมๆครับเอ่อขี้เล่นขี้เล่นอะไรเงี้ยครับผมใช่
นะฮะก็ต้องรอติดตามชมนะฮะนอกจากสองท่านนี้แล้ววันนี้จะมีน้อง yaya มาซ้อมด้วย
ครับผม
นะครับผมแล้วเคยซ้อมด้วยกันยังฮะ
ยังฮะ
ยังเลยเดี๋ยววันนี้จะเราจะหลอกตีหัวน้อง yaya วันนี้รู้สึกว่ามีชุดมาพร้อมมากเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับกับสีสันบันเทิง special เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับ yaya กันดีกว่าวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับ
คุณครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ เอาละคุณผู้ชมครับกลับมานะครับกับสีสันบันเทิง special ตอนนี้อยู่กับน้อง yaya แล้ว สวัสดีค่ะはいえー、えー元気ですか
โอ้元気かか
อืมเอเจนกาก้าเหมือนเลดี้กาก้าหรือเปล่าครับนะฮะน้อง yaya นะครับ วันนี้อื้อหือเป็นไงฮะเรียนเคนโดวันนี้เขาชุดขาวเป็นไงชุดใส่ยากไหมเอ่ย
ก็ยากยากอยู่ค่ะมันมันเป็นพิถีพิถันนะคะ
อืม ครับ
ก็ต้องแบบมุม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 หลายที่อืม
เหมือนห่อห่อยิ่งกว่าขนมอีกนะครับผม่ห่อห่อหลายชั้นมาก
ใช
คุณผู้ชมครับในเรื่องนี้กับ series Rising Sun นะฮะวันนี้เราเล่นเป็นอะไรครับ
yaya นะคะรับบทเป็นมายุมิทากาฮาชิค่ะอือหือ
อืมโอ้โหนี่ได้ชื่อเต็มนามสกุลเต็มเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
จำได้
ความจำดีมากนะฮะแล้วบทนี้อย่างตัวนี้เนี่ยเล่นเป็นอะไรทำไมยังไงฮะกับน้อง nadech ครับ
คือเอ่อหนูเป็นหมอ
ครับ
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ เอ่มยังไงอะคะเป็นคนที่คนที่รักครอบครัวมากเลยค่ะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อศักดิ์ศรีของครอบครัวตัวเองค่ะแต่เหตุผลที่เขามาเรียนเคนโดก็เพราะว่าเหมือนแบบอกหักรักคุด
อืม อ๋อ
<laughs> แล้วแบบไม่รู้ว่าจะลง แบบความโกรธที่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้ว หนูแบบได้คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายฝ่ายหนูแล้วก็ฝ่ายของพี่ nadech ได้แบบลงว่าแบบสองคนนี้เขาต้องแต่งงานกัน
อืม
แบบรับให้ได้ว่าเราจะต้องเจออันตรายเพราะว่ามีแต่คนอยากจะแบบ
ถูกเพราะว่า ด้วยอาชีพเราเป็นหมอด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีแต่คนอยากจะมาแบบฆ่าริวอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยมาเรียนเพื่อ การป้องกันตัว ด้วย
ครับ
ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะตระกูลอนิสกะก็จะมีทั้งน้องโอ้นะครับแล้วก็เอ่อน้อง nadech นะฮะสองคนนี้ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอย่างนี้เราอยู่ในเรื่องของ
หนูหนูอืม
รอยฝันตะวันเดือด
ทั้งเรื่อง ทั้งสองเรื่องเลยค่ะแต่จะจะเน้นไปที่รอยฝันตะวันเดือด
ครับ อืมนะฮะแล้วก็เป็นไงทำกันบ้านเยอะไหมครับในการบทเป็นหมออยู่ๆมันต้องเป็นหมอมันก็ต้องขยับอายุขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูว่าจะต้องนิ่งค่ะ
อืมไหนลองนิ่งสิคะสักสองสองวิฮะ ดีมากค่ะทำดีที่สุดแล้วค่ะปกติไม่เห็นเคยนิ่งเลย
ได้ได้เปิดกล้องที่ญี่ปุ่นให้ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นมาเยอะมากเลยค่ะ
อืม โอ้โหนี่มันภาษายังไงเนี่ยมันดูภาษาไทยชัดๆเลยนะคะ
บัจจุรี
เอ่ออีมิวนันเดสกะ
สุっごいお元気ですか？
เออ นั่นไงมาผมถามว่าหมายความว่าไงบอกสบายดีงง ไม่น้อง yaya แล้วอย่างนี้เราไปเนี่ยอากาศหนาวไหม
かっこいいです。
โอ้อาริกาโต
はい。
อืม
うん、どうもどうも。
อืม
มาแล้วค่ะ สาวน้อยมายุมิไม่ได้ตั้งใจจะเล่นองค์ให้แฟนๆรอ แต่เพราะในวันที่เปิดคลาสเรียนนางเอก yaya ของเรามีงานตั้งแต่เช้า เหนื่อยแสนเหนื่อยแต่ไม่คิดโดดร่ม วิ่งรอกมาถึงห้องเรียนหลังพี่ๆแต่ความตั้งใจไม่แพ้ใครเลยละค่ะ ดาบไม้ไผ่เข้ามือปุ๊บ วิญญาณนักสู้ก็สิงร่างปั๊บ เรียนรู้ทุกกระบวนท่าอย่างจริงจัง ซึมซับที่คุณครูสอนได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ความน่ารักผ่านฉลุย เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้ทุกคนได้ตลอดการฝึกเลยละค่ะ
ดูที่ทำได้เมื่อกี้เรายืนอยู่นี้ใช่ไหมฮะดูเท้าก่อนไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาไปดูก่อน เดี๋ยว
เอาด้านนี้เอาทำอ่ายก ก้าวฟัน ก้าวฟันนี้ อ่า
เออ
ก้าวฟัน
กาฟัน
ยกอ่า ก้าวฟัน
แม่ง
ยัง
แล้วพี่ก็มาอุ้ยอยากไปใช่ไหม ฮึบ เห็นหน้าเห็นไหมคะ ไม่เห็น หวานมาก เพราะว่าเราทำแบบนี้เราจะได้ กลับมาที่เดิมแล้วก็ป้องกันตัวเอง โจดัง โจดังโจดังบุก โจดังบุกแล้วกลับมาโจดังชูดังโชดังชูดัง ชูดังแล้วก็โจดัน ถูกใช่ไหมคะชูดัน
เอาฮัสโซ
ฮาโซแล้วก็
นี่ไม่ใช่
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ รอยรักหักเหลี่ยมตะวันแล้วก็รอยฝันตะวันเดือดค่ะเป็น series ที่ จะจะนำภาพใหม่ๆนำแบบ เหตุการณ์ใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมได้ได้ดูกันนะคะเพราะว่าเราไม่เคยได้ทำ series ที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้วเป็นเรื่องที่ครบทุกรสมากๆเลยค่ะมีทั้งรักมีทั้งดราม่ามีทั้งแบบ
อืม
ทะเลาะกันแบบระเบิดบุ้มบั้ม เคนโดค่ะอืม
อือหือดูครบรสมาก
ใช่ค่ะตอนแรกหนูพูดแบบดีๆนะคะไปไปมาๆมันน้ำกังกะอา
ค่ะ เออเมามันมากนะฮะก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับก็คงจะได้ชมเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มเอ่อซ้อมเคนโด fitting นะฮะแล้วนี่ก็เปิดกล้องไปแล้วด้วยก็ติดตามแล้วกันนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณมากน้อง yaya นะคะและแน่นอนนะครับกับสีสันบันเทิง special เราเจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้ากับที่นี่ช่องสามวันนี้สวัสดีครับ คัน โอเคแล้วแต่ยอมเข้าไป thank you ค่ะ